เงื่อนไขลงทะเบียนรับสิทธิลดค่าน้ำค่าไฟ บัตรคนจน 12 เดือน วันที่ 4 ตุลาคม ปี 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบขยายระยะเวลามาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา ให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่เดือนตุลาคม ปี 2564 จนถึงเดือนกันยายน ปี 2565 รวมระยะเวลา 12 เดือน โดยผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ หรือ Walk-in ไปยังหน่วยงานของการประปาและการไฟฟ้าได้ วันนี้เราสรุปเงื่อนไขผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีสิทธิ์รับส่วนลดค่าน้ำประปาและค่าไฟฟ้า ก่อนจะทำการลงทะเบียนมาให้ดังนี้นะครับ เงื่อนไขการรับสิทธิ์ลดค่าไฟนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 6 ข้อ ข้อแรกผู้ใช้ไฟฟ้าต้องเป็นผู้มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ 1 สิทธิ์ต่อ 1 ครัวเรือนต่อ 1 บิลต่อเดือนและ 1 หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าเท่านั้น 2. ผู้มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าประจำเดือนตามที่ระบุในใบแจ้งค่าไฟฟ้าแต่ไม่เกิน 315 บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ต่อครัวเรือนต่อบิลต่อเดือน กรณีที่ค่าไฟฟ้าเกิน 315 บาท ซึ่งรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนั้น จะไม่ได้สิทธิ์จากมาตรการนี้ เงื่อนไขข้อที่ 3 ผู้ใช้ไฟฟ้าต้องชำระเงินค่าไฟฟ้าเต็มจำนวนตามที่ระบุในใบแจ้งค่าไฟฟ้า และกรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินคืนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ต่อไป ข้อที่ 4 นะครับ เงื่อนไขข้อที่ 4 ผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับสิทธิ์ไฟฟ้าฟรีไม่เกิน 50 หน่วยในเดือนใด จะไม่ได้รับสิทธิ์ตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนนั้น ข้อ 5 ผู้มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และต้องการใช้สิทธิ์ในการช่วยเหลือค่าไฟฟ้า ต้องลงทะเบียนผ่านช่องทางที่กฟผ.กำหนด และให้ข้อมูลถูกต้องครบถ้วน และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 6 เริ่มได้รับสิทธิ์ตั้งแต่ค่าไฟฟ้าประจำเดือนตุลาคม ปี 2564 ก็คือปีนี้นะครับ จนถึงเดือนกันยายนปี 2565 ปีหน้านั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นเงื่อนไขรับสิทธิ์ลดค่าน้ำนะครับ มีทั้งหมด 5 ข้อนะครับ ข้อแรกต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์การใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับกปน.โดยผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้กับกปน.แล้วไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ ข้อที่ 2 เริ่มได้รับสิทธิ์ตั้งแต่ใบแจ้งค่าน้ำประปาประจำเดือนตุลาคมปี 2564 จนถึงกันยายนปี 2565 ข้อที่ 3 นะครับ ใบแจ้งค่าน้ำประปาที่มีการใช้น้ำประปาประจำเดือนไม่เกิน 315 บาท หากมีการใช้น้ำประปา ไม่เกิน 100 บาทนะฮะ จะได้รับการสนับสนุนวงเงินค่าน้ำประปาตามจำนวนค่าน้ำประปาที่ใช้จริง หากมีการใช้น้ำประปาเกิน 100 บาท แต่ไม่เกิน 315 บาท จะได้รับสนับสนุนวงเงินค่าน้ำประปาจำนวน 100 บาท หากมีการใช้น้ำประปาเกิน 315 บาท จะไม่ได้รับการสนับสนุนวงเงินค่าน้ำประปานะครับ และเงื่อนไขข้อที่ 4 ผู้ใช้น้ำต้องชำระเงินค่าน้ำประปาตามที่ระบุในใบแจ้งค่าน้ำประปาให้การประปานครหลวงตามปกติ รองรับทุกช่องทางการชำระเงินที่กปน.มีให้บริการ และกรมบัญชีกลางจะโอนเงินการสนับสนุนเงินค่าน้ำประปาผ่านทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ลูกค้าในช่วงกลางเดือนต่อไปนะครับ และเงื่อนไขข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 5 สิทธิลดค่าน้ำนี้นะฮะไม่ครอบคลุมสำหรับผู้ที่ใช้น้ำในหอพักหรือว่าคอนโดมิเนียมนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ